ปากดีหลังแข่งมาแล้วครับ <laughs> ก่อนเกมที่แมนยูเจอแอสตันวิลล่า คาบงคาบ้าน โอ้ เสร็จแน่ใต้ตีนหมาดงหมาแดง ผมก็พูด <laughs> ความรู้สึกมันคาบ้านจริงวะ <laughs> ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแรก โดนนำ 0-2 โอ้โห กูมาดูอะไรวันนี้ เด็กแมนยูก็คิดอย่างนี้ไหม <laughs> โอ้โห โคตรง่วงนอนเลยวะ <laughs> พอครึ่งหลังแล้วแหละ 1-2 2-2 แล้วก็ลูกสุดท้าย ราสมุส ฮอยลุน 3-2 <laughs> จบเกม แมนยูยิง 3-2 ใส่แอสตันวิลล่า <laughs> ความรู้สึกของเด็กแมนยูตอนจบเกม ทีมไหนก็ได้มาดิวะ